นะครับ วันนี้ผมจะมา recall กันวันละ สิบ นาทีเช่นเคยนะ แล้วเน้นย้ำนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเรียนคลิป สิบสาม ครั้ง สิบสาม ชั่วโมงให้จบ ท่านจะได้ดู recall ได้ เข้าใจมากขึ้น หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้มาเรียนเจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบกันสัปดาห์ละ หนึ่ง ระบบ วันนี้คงไม่มีอะไรจะต้องสอนนอกจากหุ้นที่ชนะตลาด เราจะเอากราฟมาคุย จริงๆถือว่าไม่แนะนำการลงทุนนะครับ จะเป็นการเอากราฟ มาเรียนกันมากกว่านะครับนะผมจะทำเป็นซีรีส์ให้ท่านสัก สองสาม ตอนนะครับ เราลองมาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าหุ้นที่ชนะตลาดจะเป็นหุ้นที่ถูกธีมถูกไหมครับ ทีเนี้ยเห็นไหมบางคนสอนรู้แต่เทคนิคอย่างเดียวผมถึงบอกไงว่า เรารู้เทคนิคอย่างเดียว เราชนะไหม เราไม่ชนะ เราต้องรู้ทั้ง Fundamental แล้วก็ทั้ง Technical ด้วยจริงไหมครับนะเพราะฉะนั้น Fundamental ผมสอนแล้ววิธีการเลือกธีมสอนยังไง อันนี้นักเรียนรุ่นที่ ยี่สิบ เขาก็จะรู้แหละนะครับนะทีนี้ถ้าเกิดเรารู้เทคนิคประกอบด้วย อย่างที่บอกครับ เลือกหุ้นให้ถูกธีม หลังจากนั้นเลือกหุ้นให้ถูกตัว หาธีมให้เจอ หาตัวให้ตัว หาหาตัวให้เจอ แล้ว เก็บใส่กระเป๋า เก็บใส่กระเป๋าไว้ สุดท้ายปิด Fundamental ทิ้งทั้งหมด แล้วเอากราฟเป็นตัวตัดสิน เราใช้หลักการแบบนี้เสมอเลย เข้าใจนะครับ อย่างเช่น อ่ะ ธีมอันแรกผมให้ดูเช่น เช่น อ่า น้ำมันขาขึ้น แน่นอน น้ำมันขาขึ้นนะ ดูสิครับ น้ำมันขาขึ้น น้ำมัน อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ น้ำมันขาขึ้นนะเห็นไหมอันนี้ตอนแรกน้ำมันมันเป็นลง น้ำมันมันลงนะทำ lower low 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 เห็นไหมน้ำมันขาลงไม่ ทีเนี้ยพอน้ำมันขาขึ้นเห็นไหมน้ำมันขาขึ้นตัวที่ได้ประโยชน์ ใครเรียนกับผม ผมสอนตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าตัวที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มต้นน้ำถูกไหมครับ กลุ่มต้นน้ำ นะบางคนก็ยังพอพูดถึงหุ้นน้ำมันบางคนก็ยังเอาแบบปตทปตทอยู่นั่นแหละ ถูกไหมครับ ผมบอกแล้วว่า ถ้าใครเรียนกับผม ผมจะสอนเสมอเลยว่าปตทมันไม่ได้เป็นไปตามน้ำมันนะ น้ำมันขึ้นมันไม่ได้ขึ้น แต่น้ำมันลงเอาด้วย ถูกไหมครับ เนี่ยเราจับ concept ให้ได้ จับรอบให้ได้ เดี๋ยวต่อไปพอมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเอาน้ำมันขาขึ้น ก็ว่ากันไปตามตัวนี้อีก เป็นแบบนี้เสมอๆนะครับ อ่ะดูปตทสผ อ่ะเห็นไหมครับ เปิดกราฟมา เราดูแผนที่ก่อนเลยนะครับ ดูแผนที่ก่อนเลย ดูแผนที่ อ่า เป็นไงครับ ผมบอกว่า ดูตรงนี้นะครับ เปิดกราฟมาดูแผนที่ก่อนเลย เนี่ยดูนะ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง เห็นไหมเห็นยัง ผมมองว่าตรงนี้คือ สาม สี่ แล้วก็เป็น ห้า extension นะครับ ผมอาจจะมองผิดก็ได้นะ แต่ว่าผมมองแบบนี้มาโดยตลอด แล้วผมก็เลยบอกว่าเอ้ย อันนี้ระวังนะครับ เนี่ย A ลง A B แล้วก็ C A B C แต่ทีนี้เนี่ย A ลง A จบไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยกลับมาเป็น B เห็นไหมครับ ถามว่า B ถามว่าเป็น B B มี มี B B concept คืออะไร B คือจะขึ้นขึ้นจนกว่าคนจะคิดว่ามันจะไม่ลงแล้ว เมื่อนั่นแหละมันจะลง C เข้าใจนะครับ ท่านการลง C ลงได้สามแบบเนี่ย A แต่ตอนนี้กำลังจะขึ้น B พอลง C ลงแบบที่หนึ่งคือ C แบบพลั่วลงมาแบบนี้ หลุดลงมาเลย อันที่สอง C เท่ากับตรงนี้ เห็นไหมครับ ต่อมาถ้าเกิดแข็งมากๆ C มันจะเป็น C ยกแบบนี้ แค่นี้เองครับ เห็นไหม อันนี้เราดูเพื่อเป็นแผนที่ การตี การนับคลื่นอีเลียด การตีฟิโบ เราตีเพื่อเป็นแผนที่ แต่เราไม่ได้ตีเพื่อว่า เฮ้ย เป็นเป้าว่าจะไปถึงตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ ตีเพื่อเป็นแผนที่คร่าวๆเท่านั้นเอง เนี่ย ดูนะครับ ทำตามระบบของผมแล้วท่านจะไม่ดอยนะ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ สาม สี่ ห้า เห็นไหม ห้า extension ขึ้นไป พอเห็น wave ห้า เกิดสัญญาณ อาร์ เอส ไอ divergence อ่ะผมสอนให้หน่อย อย่างนี้เขาเรียก อาร์ เอส ไอ divergence เห็นไหมครับ ก็คือหมายความว่า ราคาขึ้น อาร์ เอส ไอ ไม่ขึ้น เห็นไหม พอเจอ อาร์ เอส ไอ divergence ให้ย้อนกลับไปดูเสมอว่าจบ ห้า wave แล้วหรือยัง ถ้าจบ ห้า wave แล้ว เราจบเขาไม่จบเรื่องของเขา เป็นผมก็จะไม่ยุ่งแล้วถ้า อาร์ เอส ไอ divergence เห็นไหมครับ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ยุ่งแล้ว แล้วเป็นไง ย่อลึกจริงๆด้วย เห็นไหมครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ divergence เห็นไหมดูดิ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เห็นไหมครับ เนี่ย พลังแห่ง อาร์ เอส ไอ divergence เห็นยังครับ นะ มีโอกาสลงมากกว่า sideway หรือมากกว่าขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันลงมาแล้ว แต่การที่มันลงมาแบบนี้ อ่ะ ดูนะครับ พอลงมา พอลงมาเกิดสัญญาณแบบนี้นะเราก็ดู lower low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  อ้าว เป็นไงครับ ยก low ยก high นี่ไงครับ เห็นไหมยก low ยก high สัญญาณซื้อสัญญาณแรกอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ แถวๆโซนตรงแถวๆตรงนี้ เนี่ย ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ แถวๆตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปตามโซนเรื่อยๆนะ ไปตามโซนเรื่อยๆ อ่ะ มาดู time frame day นะ ดู time frame day เป็นไงครับเห็นไหมขึ้นเห็นไหมย่อแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆเห็นไหมไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆอ่ะเป็นไงครับพอไป break break ไม่ผ่านอ่ะหล่นมาไปไหมนี่ขึ้นไปเบรกแล้วเห็นไหมครับ พอเบรกได้ไปโซนถัดไปอย่าลืมนะเราซื้อกันที่ไม้แรกตรงแถวๆนี้หนึ่ง สอง สามครบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ไม้ที่สองเราใส่แถวๆนี้หรือบางทีผมอาจจะไม่ยุ่งแล้วก็ได้ถ้าเป็น wave ที่มันจบลงมาแบบนี้ผมอาจจะใส่แค่ไม้เดียวผมจะไม่ยุ่งแบบโอ้โหไม่ได้ซื้อแบบจัดเต็มเหมือนหุ้น turnaround ผมไม่ได้มองเป็นการ turnaround นะครับตอนนี้ผมมองว่ามันแค่แค่ขึ้น B แล้วไปลง C ขึ้นไปจนกว่าที่ทุกคนคิดว่ามันจะไม่ลงแล้วนะเมื่อนั้นแหละมันจะลง นะครับดังนั้นเป็นผมเนี่ยจะระมัดระวังแล้วเอากราฟให้ แม่นๆเลยแล้วก็ เคร่งครัดในวินัยเลย เนี่ยครับหล่นลงมาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเกิดสัญญาณตรงนี้เห็นไหมคล้ายๆ Morning Star นะเห็นยังเนี่ยครับเกิดตรงนี้ลากยาวแล้วก็กระโดดขึ้นอย่างเงี้ยสัญลักษณ์แบบนี้ที่เราคุยกันอะวันนั้นมีคนถามผมว่าใช่ Morning Star ไหมเห็นไหมครับเนี่ยใช่ Morning Star เกิดสัญญาณกลับตัวเกิด Indicator กลับตัวนะครับนะแล้วก็เกิดแท่งเทียนกลับตัวนะตามสูตรของเราเป๊ะๆดังนั้นสผณวันนี้ไม่ใช่จุดซื้อแล้ว จุดซื้อของสผ ควรซื้อแถวๆนี้ กับตรงแถวๆนี้ นะครับตรงนี้ไม่ยุ่งแล้วนะครับต้องรอย่อ นะรอย่อไม่ย่อไม่เอา นะไม่ย่อไม่เอาถ้าเป็นผมชอบย่อลึกๆย่อเยอะๆนะครับ เวลาที่เราเจอหุ้นดีๆนะหลักการหลักการผมสอนเสมอเลยนะ หาหุ้นตามธีมหาหุ้นที่ถูกตัวแล้วพอเจอนะครับซื้อหุ้นต้องบอกว่าหนึ่งซื้อหุ้นดีอันที่สองในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสมต้องซื้อในขณะที่เป็น up trend มันกำลังขึ้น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 วันดีคืนร้ายเกิดข่าวร้ายร่วงลงมาพวก ใหญ่ๆแล้วไม่พังฐานแบบนี้เราควรจะเข้าไปยุ่งแต่ถ้าอย่างเงี้ยย่อนิดหน่อยย่อนิดหน่อยเป็นผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ นะครับพอจะเข้าใจคอนเซปต์นะ อ่ะนี่ก็คือปตทสผเห็นไหมครับเราเลือกให้ถูกธีมอันนี้คือธีมอันที่สองเลือกให้ถูกตัวนะครับ เห็นไหมแล้ว ผมไม่แนะนำลงทุนนะอันนี้คือการเอากราฟมาสอนกันนะโอเคนะครับตัวถัดไปตัวถัดไป ตัวถัดไปคือตัว ที่ยังชนะตลาดอยู่ยังแข็งกว่าตลาดอยู่ นะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้เราเราไม่ได้พูดถึงกันในรุ่นนี้นะครับนะคือ ซัสโก้ เห็นไหมครับแข็งกว่าตลาดอยู่อย่างเงี้ยคือทรงแบบนี้ทรงแข็งกว่าตลาดเห็นไหมครับทรงแข็งกว่าตลาด แต่เราคุยกันมาตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมที่ที่ตรงนี้เห็นไหมที่เขียนไว้ สามจุดหกสอง ถ้าใครตามผมมานะถ้าใครตามผมมานะ อย่างน้อยเนี่ยเกิดแท่งแดงก็ยังกำไรแต่ดูที่พอมันเกิดแท่งแดง เวลาเห็นไหมดูนะครับอันนี้เปิดกราฟมาเราดูเทรนด์ก่อนเลย เราดูเทรนด์ เป็นไงครับ เนี่ยเนี่ยผมชอบแบบเนี้ย อย่างที่ผมบอก ผมชอบแบบเฮ้ยเจอ แต่เราเคยคุยกัน fundamental กันในรุ่นหนึ่งนะ แต่รุ่นนี้บังเอิญแบบ เราไม่ได้คุยกันเรื่อง fundamental นะ แต่ว่าใครที่ให้ดูวางแผนไว้ให้เรียบร้อยอยู่แล้ว ลองดูซิเป็นสาม time frame เทรดในหลุมของเราหรือเปล่า time frame month เป็นไงครับ time frame month ผ่านนี่เห็นไหม take off หุ้นสาม time frame อันที่หนึ่ง time frame month ผ่าน อันที่สอง time frame week เป็นไงครับ เนี่ย ตอนแรกมัน up trend แต่ตรงเนี้ยเขาเรียกการเทรดในหลุมนะครับ เทรดในหลุม เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังหลุดจากหลุมขึ้นมาแล้ว ฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ การเทรดในหลุมคือ up trend แต่ย่อลึกอย่างที่ผมบอกไง สมมติคุณเจอหุ้นดีๆสักตัวหนึ่งคุณให้ให้มัน up trend ไป up trend ไป up trend ไป แล้วอยู่ๆวันดีคืนร้ายย่อลงมาปึ้งปึ้งแบบเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วรอมันกลับตัวพอมันกลับตัวเห็นไหมครับ ปึ้งเห็นไหมกลับตัวแล้วพอกลับตัวเห็นไหมผมไม่ใช่เทคนิคอะไรวุ่นวายเลยครับ ดูแค่นี้เอง กลับตัวปึ้งเห็นไหมจุดซื้อเห็นไหมครับ ตรงนี้แถวนี้ขึ้นย่อไปต่อเห็นไหมแถวนี้ สามจุดหกสอง อันนี้ถ้าย่อตรงนี้ไปโซนถัดไป แต่ณวันนี้เห็นแท่งนี้ยังครับ แท่งนี้เขาเรียกว่า Big Black Candlestick อ่าเห็นไหมเจอ Big Black ต้องระวังแล้ว เจอ indicator ปักลงแบบนี้ต้องระวังแล้ว เห็นไหมต้องระวังแล้วนะครับ ดังนั้นผมบอกว่า การย่อครั้งนี้นะครับ ไม่ควรหลุดตรงนี้นะ เนี่ยไม่ควรหลุดตรงนี้นะ เนี่ยคือเส้นเดิมเนี่ยที่ที่มาเบรกตรงนี้นะครับ ไม่ควรหลุดนะ อ่ะผมจะวัดเป้าให้ว่าควรจะลงแค่ไหนอ่ะผมไปดูคร่าวๆ ดูการ retracement ขึ้นไปในรอบนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วจะ retest แค่ไหน เนี่ยดูนะครับ จุดแรกแนวรับแรกที่ไม่ควรจะหลุดเห็นไหมครับ สามสิบแปดจุดสอง เดี๋ยวมารอตรงนี้แล้วกันนะครับ การย่อแค่นี้ลึกไม่พอนะครับ เจอ big black big black นะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าใครที่มีทยอย take profit ถ้าใครที่ไม่มีแล้วเห็น up trend แบบนี้จะต้องมารอ รอตามระบบนะ ไม่ได้บอกให้ไปซื้อตามนะ แต่หมายความว่าระบบมันสอนแบบนี้ นี่คือแนวรับที่หนึ่ง นี่คือแนวรับที่สอง นี่คือแนวที่ healthy correction คืออยู่ตรงนี้ อันนี้คือแนวที่สอง เห็นไหมอันนี้คือแนวที่สาม หกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับ มันคือเส้นใกล้ๆเคียงกันเนี่ย แถวๆตรงนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด แถวๆโซนนี้แหละครับ นะ ก็คือโซนเนี้ย แถวๆโซนเนี้ยนะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก โซนนี้นะ ไม่ได้บอกให้ซื้อนะ ให้ดูตามแผนที่ว่า เฮ้ย มันควรจะลงมาตรงนี้ ควรจะลงมาตรงนี้ แล้วซื้อเมื่อมีสัญญาณกลับตัวนะครับ ดังนั้น อ่ะ รอย่อดูแนวรับตามนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ รอย่อดูแนวรับตามนี้ ดังนั้นไปทำการบ้านกันดูต่อนะครับ อันนี้ผม เนี่ย ถ้าใครตามผมมาก็ตั้งแต่ สามจุดหกสอง นะครับ ทยอย take profit ไม่เสียอะไรเลย ถูกไหมครับ นะ อ่ะ โอเค งั้นลองไปทำการบ้านกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ มือเก่าก็เรียนได้ มือใหม่ก็เรียนได้ เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ เจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ สอง เล่มนี้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ เบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ครบรอบ สาม ปีและเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะครับ เริ่มเรียน สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครวันนี้พิเศษสุดนะครับ รับโปร หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง คืออะไร เข้ามาเรียนคลิปของรุ่น ยี่สิบ ไปก่อนได้เลย วางแผนเทรด ผมสอนเสร็จแล้วลงเลย คลิปรุ่น ยี่สิบ จะลง delay ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เป็นในส่วนของเนื้อหาหลัก ปรับพื้นฐานกันไปก่อน แล้วถึงเวลาเรียนจริงอีก หนึ่ง รอบ ตอนนี้ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หลักสูตรของผมจะเป็นดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ดูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่ mindset Money Management Market Psychology งบการเงิน Money Game Fund Flow Business Cycle หุ้น หก ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยมาอ่านกัน อ่านกราฟเทคนิค เราจะเน้นไปที่ระบบ Run Trend สาม Time Frame เน้นการใช้ indicator แบบง่ายๆ และใช้ได้จริง เรียนในเรื่องของ Trend Following System ระบบ Run Trend กราฟแท่งเทียน Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว และ Fibonacci และระบบ High Volume เพื่อการเล่นสั้นเราก็สอนนะครับ แล้วก็การสแกนหุ้น ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค จริงๆแล้วยังมีเนื้อหาอีกมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่เนื้อหาหลักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะหมุนกันไปตามธีมแต่ละรุ่นก็จะสอนไม่เหมือนกัน การเรียนการสอนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะครับ สอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด หก สัปดาห์ ดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปี มีวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ และมี ไลน์ กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียนนะครับ หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหน เราจะดึงเข้ากลุ่ม Facebook นักเรียนเก่า ส่งข่าวสารกันตลอดอยู่แล้วครับ อันนี้เข้ามาก่อนจะเรียนได้ก่อนแบบนี้เลย เนื้อหาผมกำลังทยอยลง และวางแผนเทรดทุกสัปดาห์เราจะ follow กันตามระบบ Run Trend ตาม Watch List ตามนี้นะครับ ออปชั่นเสริม กราฟเทคนิค ศูนย์ถึงร้อย อันนี้เป็นคลิป สิบสาม ครั้ง สิบสาม ชั่วโมง ดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปี ราคาตอนนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท และอีกออปชันหนึ่งนะครับ เจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบ หนึ่ง ปีสอนครั้งเดียวเช่นเดียวกัน เริ่มเรียน สิบหก ตุลาคมนี้ เรียนทุกวันจันทร์ สองทุ่มสิบห้า นาที ใช้เวลาเรียนทั้งหมด แปด ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง เรียนทุกระบบนะครับ ใน เจ็ด ระบบของผม ระบบ Run Trend เทรดในหลุม Turn Around Wyckoff Break Down Trend Swing Trade และระบบ High Volume ตอนนี้ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าท่านต้องการที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับนักเรียนของผมเหล่านี้ และมีความตั้งใจมากเพียงพอสามารถที่จะสมัครได้นะครับ สมัครตอนนี้พิเศษสุด สาม คอร์สนะครับ เบสิกพื้นฐานการลงทุนรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด กราฟเทคนิคศูนย์ถึงร้อย เจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบ สมัครตอนนี้ได้ไลน์กรุ๊ป สาม เดือนเต็ม สมัครช้าหรือเร็วก็ได้นะครับ ท่านอยู่ในไลน์กรุ๊ปได้ถึงสิ้นปี ไปสมัครอีกครึ่งเดือนก็จะเหลือ สอง เดือนครึ่งนะครับ สามารถสมัครแยกคอร์สได้ แต่ถ้าสมัครรวมกันก็จะเป็นราคา แปดพันแปดร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ สมัครแล้วเข้ามาเรียนได้เลย ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันนะครับ ถ้าสนใจ แอดไลน์ at doctor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามาสมัครกันได้นะครับ สวัสดีครับ